สวัสดีครับ มูลสัตว์หรือเศษอาหารนั้นเคยก่อปัญหาเรื่องกลิ่นและแมลงวันรบกวนเพื่อนบ้าน
แต่เดี๋ยวนี้สิ่งปฏิกูลนั้นเป็นสิ่งที่มีมูลค่านับหมื่น
ทำได้อย่างไรนั้นเราไปดูกันเลย ครับเกษตรกรชาวสุราษฎร์ธานีนะครับณจินดาฟาร์มที่นี่นะครับ เกิดแนวคิดนำขี้วัวตากแห้งใส่กระสอบขายสร้างรายได้นะครับ
อืม
สวัสดีครับพี่จินดา
ค่ะสวัสดีจ้า
ไม่ทราบว่าฟาร์มของพี่เนี่ยมีการจัดการเกี่ยวกับขี้วัวยังไงครับ แล้วก็เพราะว่าตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่เจอกลิ่นหรือแมลงวันรบกวนเลยครับ
อ๋อพอนั้นเราก็ใช้พอมันคิดแล้วก็โกยไอ้ไอ้ดึงออกค่ะแล้วก็มาตากแล้วก็โรยขุยมะพร้าวนิดหน่อยค่ะมันก็ดับกลิ่นได้
ครับ อ๋อครับ แสดงว่าขุยมะพร้าวนะครับ
ค่ะ
ช่วยดับกลิ่นขี้วัวนะครับ แล้วก็ไม่เกิดแมลงวันนะครับ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ทราบว่าเราจำหน่ายเนี่ยยังไงครับ ที่ใส่กระสอบขาย
อ่าใส่ใส่กระสอบอาหารหมูค่ะกระสอบละห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อกระสอบละห้าสิบบาทประมาณสามสิบกิโล
ค่ะ ได้ค่ะสามสิบกิโล
กิโล อย่างนี้ก็รายได้เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ก็ประมาณขั้นต่ำนี้สองหมื่นได้แน่นอนค่ะแต่ว่าบางเดือนก็ถึงสี่หมื่น
โอ้รายได้นะครับ อยู่ที่สองหมื่นถึงสี่หมื่นบาทเลยนะครับ เฉพาะมูลวัวอย่างเดียวนะครับคือน่าสนใจมากเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ของพี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าแบบประจำหรือว่ายังไงครับ
อ๋อทั่วไปค่ะบางทีก็ลูกค้าประจำที่เขาใช้แล้วใช้ดีเขาก็มาซื้ออยู่เรื่อยค่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่เขาซื้อไปทำอะไรครับตรงนี้
อ่าใส่อ่าปลูกมะนาวสวนปาล์มสวนยางแล้วก็ผลไม้
อ๋อครับ
ทุเรียนอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกอย่าง
เพราะว่า
พริกอะไร
ภาคใต้แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ก็มีสวนผลไม้สวนยางพารานี่เยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือเราจะใช้รถไถใช่ไหมครับตั้งแต่เห็นมาก็ใช้รถไถไถใช้เวลาเวลาตากนี้กี่วันนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเราจะไถทุกวันนะครับ
อ่า ถ้าแดดออกเราก็เอามาตากแล้วก็พอแห้งเราก็รุนมาให้ลูกลูกน้องโกยใส่กระสอบค่ะ
อ๋อครับอย่างนี้เองงั้นเดี๋ยวเราไปช่วยพี่เขาตักใส่กระสอบกันดีกว่าครับ ไปกันเลย
Barashika chupa supa to popo.
Areñoi, panchorei, pepeños, dochorei, manchorei, canchorei, chos, chestirano, molchoñore, porteños, temporena, porcho, panchos.
Tangararata, kenkeroletta, ponkeratoi. Pangararata, ketteraputta, kapratu. Tangararata, tenkeroletta, ponkeratoi. Pangararata, ketteraputta, kaprapu.
Portarare esteniore toponte, topolare pesciavore ratania. Portarare esteniore toponte, topolare pesciavore tugunya.
Dudura, bogira, guti, ajare, gara don fange, su, funky Buddha, don funky yandandu, nonje nonje muge gen gapatu,
Corciore! Correcto.
ヤムチャルカシュポコプラレタ。
Yeah!
カルパントルチェ。
Despero! Despero!
Shirashuka yankaruchi pochonku, Barashika chupa supa no chichi. Shirashuka yatarufu kacheku, Barashika chupa supa to popo.
Areñoi, panchorei, pepeños, dochorei, manchorei, canchorei, chos, chestirano, molchoñore, porteños, temporena, porcho, panchos.
ครับสำหรับวันนี้ก็เราได้ ความรู้เกี่ยวกับมูลวัว แล้วก็การจัดการเกี่ยวกับของเสียภายในฟาร์มนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่จินดาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ